หยังเนาะ
ขี่รถไปซื้อ
บ่เมียงดอก
ป้าไว้
แจ่ว
สิแจ่วนี่ละ
แจ่วตำบักหุ่งก็
แม่น แจ่วกับป่นบักเขือนี่ล่ะ แล้วมันมีผักชีกินนะ ของข่อยมันเบิดละผักชี
แม่ค้า เด้อ แม่ค้า แม่ค้าแน่นอนนะ แม่ค้านี่
จ้า
สวัสดียามเช้าด้วยครับผม เจอกันอีกมื้อด้วยครับ กับภารกิจเก็บผักขายพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้สลัดมื้อนี้ก็พอขายผักอย่างแห้งอะแหละ นี่ไหม ก้อนนี่ไหมล่ะ แห้งๆ ขึ้นสั่นเลยเด้
กรอบกรอบเล็กน้อย
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปขายผักเด้อครับ แต่ว่าสาวกิมไปผู้เดียวพี่น้อง
เฉยไปเฮ็ดงาน
เดี๋ยวผมจะไป
ปลูก
ปลูกอ้อยครับผม
ต้นนี้มันคือโห มันเป็นแต่ใด
ครับ เนาะ คนละพันธุ์บ่
เป็นแบบที่จัง
ผักกาดแก้วบ่ อันนี้เด้ ตัวนี้ตัวใดนี่ นี่ไง มันสิเมล็ดพันธุ์มันสิผสมกันมาเนาะ นี่ไง นี่อย่างหนึ่งเด้นี่ เออ นั่นแหละ เก็บมาเลย
มึงมาสูตรแห้ง
ใบไปให้ไก่เลย
ไก่ก็กินดีดี
ไก่ก็กินดีแล้วนี่ เก็บนี่ไปให้ไก่เด้อ
ปั้นผักกาด
เทให้ไก่ งาม
นะ
อี ผักไว้ ยามเช้าอากาศดีเด้อครับ ตัวนี้ก็พอขายแล้วพี่น้อง นี่รถใหม่พี่น้อง รถพ่วง <laughs> ได้รถใหม่แล้วเด้อครับ นี่รถขายผัก โอ้ วางตะกร้าพอดีเลยบ่ พอดีเลยวางตะกร้าผัก รถคันนี้มีมูลค่า 4,400 เด้อครับ ทั้งพ่วงทั้งรถ 4,400
ก่อน
ก็เดียว 10 บาทรถ
ใหญ่ก็ใหญ่โพด พี่น้องก่อนนี่ โอ้ย ใหญ่แฮง
กำลังงามพี่น้อง งามๆ เลยครับ ลากแช่น้ำให้ดินเขาออกก่อน จักหน่อยก็ได้เวลาออกขายแล้วเด้อพี่น้อง สลัด 3-4 ชนิดครับมื้อนี้ออกขาย
งามพี่น้อง
กินเมี่ยงโอ้แซ่บ
พี่น้อง
10 บาท บอกไปแล้วถ้าซื้อแต่ 10 บาทก็พอกินแล้วล่ะครับ
พี่น้องก็สิสะอ้อนได้เนาะ
แต่คนซื้อก็บ่
สะอ้อนได้ โอ้อยากอยู่ไกลเด้เนาะ
คนซื้อก็บ่อยากซื้อได้ 10 บาทเห็นผักงามๆก็อยากซื้อ 20 30เอาเก็บไว้ว่ามันเก็บไว้ได้ครับผักใส่ตู้เย็นไว้ได้ เพราะ
ว่าเฮาบ่ได้ตัดหากไหมคะ
บ่ได้ตัดหาก
คันหากเขาอยู่นี่คันเขามีความชุ่มชื้นนี่เขาสิอยู่ได้โดนสลัด
ผักที่เฮาบ่ได้ใส่เคมีนะพี่น้องมันก็เลยอยู่ได้โดนครับ ใส่ผสมกันเด้อครับนี่คอดรอบนี้ต้นบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องแต่ก็พอกินอยู่ เพราะว่าย้อนอากาศมันร้อนเดี๋ยวเฮาก็สิคิดค้นหาวิธีเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับ
ใส่ผสมกันเขาจะได้กินหลายๆอย่างจะได้ฮู้ว่าอันได้กินอันนั้นอันนี้แต่ก็แซ่บทุกอย่างพี่น้องมันกรอบแห้งค่ะ พี่น้องไปขายผักนำกันเด้อค่ะบัดนี้บ่เฉิดมันก็ไปปลูกอ้อยละค่ะเดี๋ยวสาวจิ๋มก็สิพาพี่พาน้องไปขายผักนำหมู่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปนำกันเด้อค่ะ ขี่ซาเล้งค่ะพี่น้องออกซาเล้งไหม สาวจิ๋มหัดขี่วังหมู่บ้านค่ะก็ขี่บ่ยากค่ะ ขี่บ่ยากขี่ง่ายอยู่พี่น้อง ผักงามๆเลยค่ะ ป้าบานพาพี่พาน้องไปก่อนค่ะ
ใส่ตู้ผสมเลยนี่
เอาตู้ผสมทุกอย่างนี่ล่ะ
ผสม
สามอย่างเลยนะ
สามอย่าง
เบิ่งอ้าวเบิ่งอ้าว
ใส่นอกผสมไหมค่ะกลับมาเบิ่งให้ลูกค้าเนี่ยค่ะผักงามค่ะโอ้ค่ะ
กินโอ
ตัวนี้อีหยังโคตรเคิร์ดนี่บ่
เออคอดผสม
แม่ค่ะได้ซาเล้งใหม่
ยังวะ
ขายผัก
จักรถผู้ใดบุ
เอาตัวนี้งามแล้วก็เอาขายตัวแดงตัวแดง
นี่ตัวแดง
เอาไหมเพิ่นผสมมา ตัวใดแซ่บแซ่บทุกโตเลย
ต้นไม้สวย
ด้วยเหรอ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
อ้าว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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ้ย
อร่อยก็จะแซ่บสองอัน
แต่เราชอบ
กำลังว่าสิขี่รถไปซื้อเอง
กรอบดีก็นี่ไงนี่ผสมมาเออนี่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 แต่มัน
นี่เด้นี่ ตัวลายบ่
สลัดอันนี้ไอ้สลัดอะไรนะทำไอ้สลัด
นั่นไง
นี่ไงนี่ไง
รถไหลรถไหล บ่เห็นเพิ่นเปิดแต่ประตูเฮือนไว้แหมบ่เห็นเพิ่นอยู่หลังบ้าน
มันขี่จักรยานมันไปทางพู้นบ่มันว่าสิไปหาอันผักจิมอยู่
น่ะ
ก็ว่าเห็นโอ้ยน้อยบ่ขี่รถนั่น
จ้า
ก็พอมันโอ้ยว่า
แม่นส่งลูกไปโรงเรียน
พู้นไปส่งผักอยู่ไสบุว่าเห็นกับตา
10 บาทจ้า
สะพายเทเซ
จ้า
สะพายเซ
พายเซ่นะ
เซเซเซหน้าเซหลัง
เซ่หน้าเซ่หลัง กินเมียงเนาะ
ขี่รถไปซื้อบ่เมียงดอก
แจ่ว
สิแจ่วนี่ละ
แม่น
เอาไปหม่องนั้นแหม
โอ้มื้อนี้เขาเฮ็ดบายศรีตัวนี้
เขาซ้อมโอ้ย
อากิ๊กใส่ถุงบ่กิ๊กโอ้บ่ต้องใส่ดอกเนาะเฮือนอยู่ไกลๆ
ใครจะออกเอาตัวไหนดูดิสาม
จ้า
อันนี้มันไม่ใช่ที่เราเจอ
ของอาสองมัด
ตอนจ้า
จ้า
ตอนสิคั่วเม็ดบักถั่วบักงาอยู่ทางพี้ล่ะ
ใส่ถุงอหย่างเลยใส่ถุงจังได๋
เขาซื้อมา
นี่กิ๊กใส่ถุงให้เพิ่นในเฮา
ใส่อันนี้ลงก่อนอันนี้ลงบนใส่
สองถุงเลยบ่ต้องแหย่กันนะ
ใส่สอง
สูนแห้งวันไหนมันหัก
เดี๋ยวมันหักมันช้ำ
กินบัดเดียวนี่
โอ้ยรถไหล
นี่นะเอาตัวนี้นำนะ
แม่น
ตัวนั้นใส่ถุงนี่ก็ได้ตัว
ใส่ถุงเออ
มันสิหักเอาอีกมัดนึง
กินหมดนี่จะไปขีดปลาไหน
มันรูดทีละสองใบ
จะรูดทีละเออ คนมักคันมักเนาะกินคำจวบ
มื้อนั้นแม่กินกับยำมาแซ่บเว้ยห่อยำได้มื้อนั้น
นะ
กับอะไรก็อร่อย
จ้าแต่หมู่เพิ่นหมู่อันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่เป็น
เขาจะกินอันนี้มากกว่านี่
หมู่ใด
อาหวานเพิ่นว่ามันกินบ่เป็น
เนี่ยคนเมืองนอกก็จะกินอันนี้
ก็เขาบ่ค่อยกินผักเนาะ มันบ่คือหมู่เฮามักผัก
แม่น
หมู่เฮานี่โอ้
กินผักหน่อย
บ่มีผักอีเขาว่าแซ่บบ่
เอ้าอีใหม่เพิ่นว่าอาแม่คือกินแต่ป่น โอ้เนาะก็ของกูมักจังซี่เนาะ
อันนี้
กิ๊กเอาสองเนาะ
อันเฮ็ดสลัดอันนั้นไหมสลัดน้ำมันมะกอกน่ะมันแซ่บเวลาไปเฮ็ดอยู่นั่นใส่อันนั้นอะโวคาโดน้อยนึง
จ้า
ใส่คือเฮาเคยกินติดแล้วมันก็แซ่บผู้เขาบ่เคยกินเขาก็อีหยังจังซี่นะประมาณนี้นะแต่คือหมู่เฮาจังซี่แล้วไปอยู่พุ่นมันบ่มีอีหยังเนาะผักตัวนี้ก็แพงนำได้ประเทศเขา
คอดบ้านเฮาก็แพงเห็นเขาคอมเมนต์มาอยู่
แม่นมันแพงตัวนี้เพราะว่ามันมีประโยชน์หลายกว่าตัวนี้
จ้า มันระบบขับถ่ายดี
ใช่
ย่อยง่าย
ใช่แล้ว กรอบดีนะ
<laughs>
ยิ่งเราเอาล้างเสร็จแล้วไปแช่เย็นสักพักหนึ่งเอามานั่งกินโอ้กรอบ
เออ
กินซื่อๆกันยังแสบ <laughs> กินเฉยๆก็แซ่บ
<laughs> หนูเขาอยู่บ่คือมิดสิดีเขาอยู่บ่หนู
อยู่ มัดจักบาท
10มัด10 บาท มันเสาะแห้งมันสูนแห้งบ่ได้
เก็บตัวลุนกัน
<laughs> เก็บตัวรุ่นเสียดายบ่
เก็บมา
อืม
เดี๋ยวต้นผสมตัวเลย
จ้า
ถือแม่ก็บ่ได้ นี่มันหน่อยได้กิน
เงินใหญ่
นี่บ่
สองมัดเนาะ
จ้า
กินเบิดอยู่นะ
พูดผัก
<laughs> ปวดพักบ่
ไป
หาวหาวเธอละสองบ่
ไปหาอันนั้นไหมอีหยังหอมต้นหยังก็หอมต้นหยังก็ไอ้กินไหมอ่ะออกแดงๆไหม
พักไหมมามา
ต้นไม้ไหมต้นหยังก็
หกหลง
หกหลงอ่ะแดงๆไอ้นี่ต้นหนึ่งเด้อ
เออเออ จ้า
ไปหาสองเทื่อละบ่ได้
บ่ค่อยอยู่บ้านเนาะอยู่สวนพุ่นจ้า
จ้าจ้า
ป้าไปก่อน
จ้า
ไปโต
อันนี้สลัดอหย่างต้องโอ้บ่
กรีนคอร์ส
แซ่บบ่
โอ้กรีนคอร์สกรีนโอ๊กโอ้กรอบนี่แหละกรอบ
แซ่บบ่แจ่วสดแจ่วสดๆนะ
จ้า แมนแจ่วสุด
เอามันก็อยู่น้ำเหงาเดียวกัน
กระมัดใส่กัน <laughs> ได้ลองชิมหลายๆอย่างนะจ้า
ใส่อ่ะสีแดงอยากได้ตัวนี้
นั่นแหละ นี่แดง
เอาตัวนี้
มัดใส่กันก็
เดี๋ยวเอามาแล้วค่อยสิเอามันเอามา
ก็สิมามื้อใด
วันศุกร์มื้ออื่นบ่จะค่อยสิไปซื้อใหม่เด้อ
จ้า
เพราะว่าอันนี้แม่ใหญ่แล้วพ่อใหญ่ใส่แล้วกินผู้เดียว
เด้อ
แม่ค้าแม่ค้าแน่นอนนะแม่ค้านี่
จ้า
แม่ค้าแน่นอนนะเป็นลูกไป
มาจะใส่
เอาหมูไปส่ง
ว่าหมูไปส่ง
ไม่ทันลูกเรานะอยู่บ้านไหน
นี่บ้านโนนจำปาจ้านี่ร่วมหายเลย40 บาทขอบคุณจ้า
ไหนลูกสาวทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโน่น
โอ้
เลยบ้านหนองพลวงไปเคยไปกินไหม
ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างถนนบ่
นั่นน่ะข้างถนนน่ะ ลูกของลูกสาวเนี่ย
เหมือนเคยอยู่นะ
นั่นน่ะเลยบ้านกรุงบ้านหนองพลวงไปก็อยู่ซ้ายมือนะ
จ้า
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวกันไปเดี๋ยวสิแวะดอก แวะกินค่ะกันผ่านไปแถวนั้น
แบบใดเคยกินแต่บ่กินไหม เป็นบ้า มาแต่บ้าน
มัดละ 10 แซ่บทุกแบบนั่นแหละ ห้าวกรอบ
เออ
เกาะแห้ง นี่ว่า ตัวนี้ นี่ อันนี้กรีนโอ๊ก
บ่ แล้วก็แบบใดของเพิ่น
โอ้ นี่ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ รวมให้
บ่ ไป ตัวไหน
ไป สองเนาะ
จ้า
นี่มาถ่ายเอานี่นั่ง
เออ
ถ่ายนี่นั่งแม่กำลังยกอยู่นี่แม่
ก็เท่าไหร่
ก็ละ 10
ก็ละ 10 มัดละ 10 มัดละ 10
อันนี้มันก็ต่างหากบ่เนี่ย อันนี้ต่างบ่ บ่แม่น อันนี้เป็นก็บ่แม่นสลัดติ
แม่น สลัดคือกัน มันเป็น
มันเป็นไอ้อีกพันธุ์หนึ่ง
เออ กรีนโอ๊ก เรดโอ๊กๆ
แต่กรอบ
จ้า กรอบทุกอย่าง
เออ ตัวนั้น
ขายผักสลัดมามีแล้วนะ
จ้า
สลัดมัน
ขายสิพ่อแม่เอ้ย ซื้อผักแน่จ้า ถ่ายมาให้แน่
ซื้อผักแน่จ้า
นี่เอาต้นนี้ไหม
เอาต้นนี้
จ้า
มัดรวมมาให้เห็นบ่ ต้นนี้ก็กรอบ ต้นนี้ก็กรอบ
แจ่วกับป่นหมกเขียนี่
จ้า
แล้วมันมีผักชีจีนนะ ของข่อยมันเบิดละผักชีจีน
มันบ่ทันพอเก็บแม่ใหญ่แดง เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวสิเก็บมาให้
เก็บมาให้แน่เด้อ
จ้า
ข่อยมันแห้งเบิดแล้ว
แห้งเบิดแล้ว
มันก็สิถ่ายกูไก่แห้งโพด เห็นแต่ว่าก็ได้
เออ
จะบาทละนี่
10 บาทจ้ะ
ปลาคำมีบ่ 10 จะเสียหายอยู่พุ่น
10 บาท
สิเสียไปคนบ่เสีย
พอดีเนาะ
อันนี้มันมี
อันนี้ก็ตกสองหมากินเหมือนบ่
โอ้ย อย่าสิว่าเด้อ อุ้มบางอย่างข่อยแจ่วเอาอีหลีเหรอได้พี่จิ๋ม
กรอบดีอยู่ เทตู้เย็นหน่อย
มื้อนั้นแหละกินมาแซ่บอยู่ มื้อกินอยู่เมืองงาน
กรอบเนาะ เออ กินกับยำมันถือกัน จ้า สลัด พุ่นจะได้ขายหยังข้าวโพด
ขายพริกขายข้าวโพด
โอ้ ไปไป หมานหมานทุกคน
มันหมานทุกคนเลย ถ้าพี่ก็หมานโลด
จ้า แม่ใหญ่แจ่มอยู่บ่หนอ
อันนี้ก็แซ่บคือกันเลย
เออ อันนี้ก็กรอบ ผสมมาให้
อันนี้มันกรอบเด้นี่ เอามา
กรีนโอ๊ก
มื้อนี้จะไปกินอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวดอก
โอ้
มาเท่าใด
10 บาท
10 บาทอีก กินอยู่ว่า หลายก็หลายอยู่ พอดีตำป่นปลาทูเอามา
จ้ะ แจ่วป่นแจ่วหยังก็แซ่บบักเนาะ อันคนมากิน แม่น สลัดเนาะ
กินดี
ให้ชม ชมอันนี้นี่
ไป <laughs> ชม
ชมสวน โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่นปลูก
นางดมขี้แมวอยู่
พันธุ์เดียวกันบ่นี่ อันนี้มันแดงเนาะ ป้ายเนาะ
เอ อันเดียวกันแหละ มันหาถืกแดดบ่
โอ้ นี่เพิ่นเฮ็ดโรงเรือน อันกระบองเพชร เล็กตัดบ่เขาเอิ้นเนาะ พี่น้องงามงาม อยู่ในนี่เบิดมื้อ เอามันเป็นมุ้งได้เนาะ แม่นบ่ เออ ฟังข่าว ม่วนได้นี่อยู่จังซี่ บ่ หันเฮาเฮ็ดแนวนี้เฮาก็ม่วนได้เนาะ เพลิน
อยู่ในสวนมันเพลินจ้ะ
เออ
ในสวนปลูกผักปลูกปุ๋ยปลูกดอกไม้
แม่น คือจิมปลูกผักนั่น เออ มันได้นั่งเบิ่งนั่งแยงเขา เบิ่งว่า
มันบ่ฮู้มืดฮู้ค่ำ
บ่ คือค่ำไวแท้นะ บางเทื่อ พี่น้อง หลายสายพันธุ์นะโพดเนาะ มันกำลังดอกก็มี ตุ่มดอก เออ ดอกคือสิงามเนาะ
เพลี้ยหลาย เพลี้ยชอบลงในเฮาปลูกหลายๆ มันตัด
เพลี้ย
พวกเพลี้ยพวก
อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ถ้าส่งเขาเนาะ อันนี้
อันนี้ส่ง
เออ
กระถางละ 10 บาท
ส่งเขา
จ้ะ เฮ็ดหมดมื้อ มันก็บ่ทันดอก มันก็ใช้เวลาเนาะ เพื่อสิได้ส่ง เป็นเดือน
เพราะมันสิใหญ่เนาะ
ถ้ามันสิใหญ่ ถ้าสิพอส่ง นั่นน่ะน้ำถุงบ่มีหยัง จ้ะ ไปก๋วยเตี๋ยวปลาแดกบ่
แจ่วปลาแดกบ่
เฮ้ย แจ่วปลาแดกบ่ แจ่วปลาแดกบ่
แจ่วปลาแดกบ่ก็แซ่บคือเก่าเลย
ก็เพิ่นกินแต่ปลาแดก ปลาแดกมันมีอยู่แล้ว
กินง่ายเนาะ
ก็เอา อันนี้ตัวมื้อนี้ก็ เพราะว่ามันได้เกี่ยวกับทอดไข่กับอันนั้น ก็เอาบักหุ่งสาบักหุ่งหาเบล ก็ว่าหมูมันบ่มา ว่าเขาสิต้มกระดูกให้เขา
อ่ะ
ต้มกระดูกให้เขา
จ้า ไป โอ้ มื้อนี้เบิดแล้ว
ว่าสิต้มกระดูกให้เขา ไปซดน้ำมันก็เลยหมูเขาบ่มา ก็เลยบ่ได้จ้ะ อันนี้ตัว โอ้ย กับ มีแนวใดก็ห่อให้ ก็ว่ากินแนวใดก็กิน
โอ้ ขายเบิดแล้ว
ขายเบิดพี่น้อง ขายง่ายโพดสลัดค่ะ
เช้ากินไปขายผู้เดียวว่าสิได้ไปปลูกอ้อย ไปแล้วเจ้าของอ้อยเอากองไว้ให้น้อยๆ ก็เลยบ่ปลูก <laughs> ก็เลยกลับคืน เลยพากันขับรถกลับคืน เนี่ยบ่ได้ไปเขื่อนนะมื้อนี้
เราสิเก็บไปช่วงจักหน่อยนะ
โอ้ ฮ้อนเนาะ แดดฮ้อนเนาะ
เพราะว่าสลัดมันเต็มที่
สลัดมันใหญ่เต็มที่ เก็บไปขายอีก เดี๋ยวคลิปหน้า
พ้อกันใหม่
พ้อกันใหม่เด้อครับผม เดี๋ยวไปเจอ ไปขายชลประทานเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณที่กดติดตามช่อง ขอบคุณพี่น้องทางเพจนะครับ ที่ชมคลิป ขอบคุณพี่น้องทางยูทูบคือกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือแล้วพี่น้องรถพ่วง
ก็ใส่ได้หลายเนาะ